ต้องแต่งตัวใหม่รถ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเวลาเที่ยงตรงของวันจันทร์นะคะทุกคนสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะคะที่แวบเข้ามาเวลานี้นะคะ
ในห้องนอนเริ่มแห้ง
เวลานี้
ต้องยกลิ้นชักไป
ก็นะ
เข้าไป
เมื่อวาน
แห้งแล้ว
ฝนเมื่อคืนนะคะฝนตกหนักมากๆค่ะบ้านใครฝนตกหนักบ้างคะบ้านใคร ฝนตกมาหนักจนระบายไม่ทันนะคะเมื่อเช้าก็ ทำการสังคายนาบ้าน <laughs> ค่ะก็ดูแลความเรียบร้อยนะคะดูแลความเรียบร้อยก็ทำงาน
โอ้ sorry
อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ ก็สวัสดีค่ะคุณยงยุทธสวัสดีค่ะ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 ยินดีมากๆเลยฝนตกหนักมากเลยค่ะภาคอีสานนะคะเมื่อคืนหนักจริงๆค่ะแล้วก็มาอย่างแรงเลยนะคะมาอย่างแรงเลยก็กระหน่ำมาเต็มที่เลยค่ะ
ทำไมตอน นั้นน้ำท่วมเรายกไปไม่เห็นหนักเลยต้องตอนนี้มันหนัก
สวัสดีค่ะ ยินดีมากๆทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
หรือว่าตอนนั้นคือพลังพิเศษ
ค่ะก็ นะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็ได้ไลฟ์ไป2รอบนะคะแล้วก็รู้สึกดีมากๆนะคะรู้สึกดีมากๆที่สวัสดีค่ะมาดามพา นะคะเมื่อวานนี้นะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดี ในสังคมmoomallในครอบครัวmoomallของเราจริงๆนะคะที่มี พี่นะคะคือเป็นพี่เป็นเปรียบเสมือนพี่เปรียบเสมือนน้องพี่น้องนะคะก็คือเป็น โค้ชผู้นำนะคะที่เขา อยู่ในธุรกิจmoomallมาแล้วเราก็เจอกันอยู่แต่ในห้องไลน์นะคะประชุมด้วยกันในห้องซูมบ้างในอะไรบ้างนะคะยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆนะคะแต่เมื่อวานนี้โค้ชพี่โมกนะคะ สวัสดีค่ะนะคะโค้ชพี่โมกก็มาที่ตลาดช่องจอมนะคะตลาดการค้าชายแดนช่องจอมเราจากโคราชเลยนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆนะคะก็ได้แวะมาหาเจ้าก็ได้ไลฟ์ไปนะคะ เข้ามาที่ ตลาดช่องจอมนะคะแล้วก็ได้เจอกันนะคะโค้ชพี่โมกเป็น ถือว่าเป็นนับถือเป็นพี่ชายทั้งเป็นพี่ชายแล้วก็เป็นโค้ชนะคะเป็นโค้ชที่ มีคำสอนคำบอก คำแนะนำนะคะที่เป็นสวัสดีค่ะโค้ชหนูนา ที่มันเป็นอะไรธรรมชาตินะคะธรรมชาติของ เรานะคะธรรมชาติแล้วก็ได้หลักแนวคิดหลักการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะทั้งในห้องประชุมทั้งในห้องไลน์ทั้ง อะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถเอามาใช้ในชีวิต สวัสดีค่ะโค้ชหนูนานะคะวันนี้มาสายนิดนึงนะคะติดภารกิจ นะคะในบ้านนะคะก็อยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่า มีงานก็ทำงานนะคะเคลียร์งานสวัสดีจ้าโค้ชหนูนา happy happy ค่ะ happy กันแต่เช้าแล้วก็ ยัง คิดถึงกันเหมือนเดิมนะคะยังคิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ก็นะคะมาอัปเดตเหมือนเดิมนะคะมาอัปเดตถึงยังไงถึงจะมาเช้ามาสายมาต่างเวลาเนี่ย moomall ก็คือธรรมชาตินะคะเจ้าก็ไม่อยากไป เอ๊ะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันไม่ถึงกับเป๊ะเวลาเป๊ะใช่ไหมคะเวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวกไม่ได้จำกัดเวลาเราสะดวกเวลาไหนเราก็มาเวลานั้นนะคะเพราะว่ามาเจอกับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆอาจจะไม่มาเจอกันเวลานี้นะคะแต่ว่าหากไลฟ์นี้ยังอยู่แล้วเพื่อนๆได้แวะเวียนเข้ามาดูนะคะก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้นะคะก็ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์เนี่ย ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยสวยสวยเลยนะคะก็เข้ามาก็ ค่ะใช่ใช่ตอนนี้คือช่วยประชาสัมพันธ์กันนะคะประชาสัมพันธ์กันให้เพื่อนๆทุกคนนะคะคนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน moomall นะคะตอนนี้ โหลดเลยค่ะ โหลดแอปพลิเคชัน moomall นะคะแล้วก็จะขอมีผู้แนะนำนะคะถ้ายังไม่มีรหัสผู้แนะนำนะคะบอกเลยนะคะจะ VJ 00035 เอาไปใช้ได้เลยนะคะแล้วเราก็มาทำ moomall ด้วยกันมาช็อป ใช้แชร์ด้วยกันนะคะแล้วก็เรามาหางานหา สิ่งที่ดีๆในแอปพลิเคชัน moomall เนี่ยค่ะ นะคะให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน moomall นะคะก็ ให้ทุกคนโหลดค่ะไม่ได้ยากอะไรเลยเข้าไปใน Play Store นะคะเข้าไปสำหรับ Android นะคะสำหรับ Android เหมือนอย่างของเจ้าเองก็ใช้เฉพาะใช้ Android นะคะก็ง่ายๆไปที่ Play Store แล้วกดโหลดนะคะ MOOMALL นะคะก็ไม่รู้รหัสถามได้เลยนะคะถ้ายังไม่รู้รหัส moomall ก็ถามได้เลยตอนนี้ moomall เนี่ย พร้อมนะคะพร้อมมากๆนะคะพร้อมทั้งเรื่องสินค้าบริการต่างๆนะคะให้ทุกคนได้ไปช็อป ใช้แชร์นะคะแล้วก็บอกต่อ ทุกคนนะคะให้ ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ moomall คืออะไรสวัสดีค่ะทักทายชื่อกันหน่อยก็ได้นะคะจะได้รู้จักกันนะคะ คุยกันแบบสบายๆ moomall เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆค่ะเห็นไหมคะเมื่อวานนี้นะคะส้มโอนะคะส้มโอที่เจ้าได้โพสต์ไปเนี่ยเมื่อวานนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะ โอเค ค่ะแล้วเพื่อนๆได้โพสต์ส้มโอไปส้มโอเนี่ยเป็นของชาวสวนนะคะ เป็นมาจากสวนส้มโอที่เพชรบูรณ์โดยตรงเลยนะคะเขา เอามาวางในแอปพลิเคชัน moomall แล้วนะคะเป็นส้มโอจากชาวสวนเรา ได้สนับสนุนนะคะชาวสวนด้วยนะคะเป็นเราเจอกับชาวสวนโดยตรงเลยนะคะเพื่อนๆนะคะกิโลก็ไม่แพงนะกิโลหนึ่ง30 บาทนะคะกิโลละ30 บาทเนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะก็ไปอุดหนุนเขาหน่อยนะคะเขาจะได้ มีกำลังใจนะคะอุดหนุนชาวสวนแล้วก็สินค้าเนี่ยจากชาวสวนถึงเราผู้บริโภคโดยตรงเลยนะคะแล้วซื้อในแอปพลิเคชัน moomall นะคะบอกเลยว่ามีส่วนลดให้ด้วยนะคะแล้วก็มีการสะสมแต้มสวัสดีค่ะยินดีมากๆนะคะเที่ยงแล้วกำลังทานข้าวอยู่หรือเปล่านะคะทานข้าวให้อร่อยกันนะคะทักทายนะคะบอกชื่อกันมาก็ได้นะคะ ตัวเจ้าเองนะคะจะมา แนะนำนะคะแนะนำแล้วก็มาอัปเดตนะคะแอปพลิเคชัน moomall คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะนะคะแอปพลิเคชัน moomall เนี่ยคือธรรมชาติของ ชีวิตประจำวันเราค่ะมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเองนะคะไม่ว่าเราจะซื้อหาใช้จ่ายหรืออะไรยังไงแบบไหนนะคะเราก็ เว็บนะคะเขาเรียกว่า moomall เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะคะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ให้เราไปซื้อหาจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกยาอาหารเสริมหรือว่าสินค้าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยของเรามีหมดเลยนะคะมีครบหมดเลยแล้วสินค้าบอกเลยว่ารับประกันคุณภาพจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะบริษัทจะมีไลฟ์สดของบริษัทในช่วงเที่ยงครึ่งนะคะใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะก็อยากเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็คนที่สนใจนะคะเที่ยงครึ่งหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงอะไรกันเรียบร้อยเป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะคะมันจะมีเวลาประมาณสัก1ชั่วโมงนะคะให้เรามาช็อปนะคะมาช็อปดูสินค้าดีๆนะคะ เป็นสวัสดีค่ะคุณวรรณา โค้ชวรรณาสวัสดีนะคะวันนี้เที่ยงครึ่งเนาะเตรียม CF เลยสำหรับคนที่ ชอบน้ำมันนวดทายะนะคะคือน้ำมันนวดทายะเนี่ยบอกเลยว่าจะใช้แล้วดีมากๆนะคะใช้เหมือนสารพัดประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับการปวดกล้ามเนื้อนะคะเพราะยังยืนยันกับตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ยใช้แล้วได้ผลเพราะอะไรเพราะว่าจะเคยปวดไหล่ ปวดเหมือนเส้นเหมือนเอ็นเข้าไปในเส้นเอ็นอะไรเงี้ยตรงไหล่ยกก็ไม่ขึ้นนะพอเราใช้น้ำมันนวดทายะนะคะมาถูถูนวด นะคะถูนวดเนี่ยมันรู้สึกดีขึ้นจริงๆค่ะมันจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เราจะมันมหัศจรรย์จริงๆนะคะเป็นขวดเล็กๆแต่ว่าเนื้อ ตัวยาเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยเพราะมันเป็นสูตรเขาบอกว่าสูตรลับของเส้าหลินเชียวนะมีสมุนไพรหลากหลายชนิด นะคะแล้วmoomallนะคะบอกเมื่อกี้จะบอกmoomallคืออะไรนะคะmoomallเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะคะแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่รวมหลากหลายสินค้าและบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้สวัสดีค่ะยินดีมากๆที่แวะเวียนเข้ามานะคะหากสงสัยนะคะว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะอย่าเพิ่งสงสัยทักทายกันมาได้นะคะ ถ้าฟังตอนนี้ไม่เข้าใจก็ไปติดตามได้นะคะติดตามในเฟซนะคะเพราะจะอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะคะแล้วสินค้าที่เราได้มาอัปเดตมาบอกกล่าวเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหวานเอ่ยนะคะหรือว่าเป็นส้มโออย่างเงี้ยค่ะในmoomallมีหมดแล้วนะคะในmoomallมีทุกคนสามารถสั่งแล้วก็ส่งไปถึงบ้านได้เลยนะคะท่านอยากจะกินอาหารแบบไหนอยากจะอยู่บ้านเฉยๆไปไหนไม่ได้ก็สั่งของเข้าบ้านได้เลยนะคะmoomallจัดให้เลยนะคะmoomallจัดให้นะคะสำหรับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันจะรวมนะคะรวม สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะเข้ามาไม่ใช่เฉพาะจำกัดแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะ แล้วที่พิเศษกว่านั้นก็คือผู้ประกอบการมีแต่ระดับตัว top ในประเทศเลยเป็นตัวที่ คือเอาเข้ามาในแอปพลิเคชันmoomallเนี่ยบอกเลยว่าเป็น ใหญ่มากๆเลย นะคะเป็น เขาเรียกว่าผู้ประกอบการเนี่ย ที่ขายสินค้าในประเทศไทยนะคะคือ เป็นเจ้าใหญ่ๆนะคะที่เอามาในแอปพลิเคชันmoomallนะคะบอกว่าถ้าmoomallไม่ เขาเรียกว่า ไม่ใหญ่จริงนะคะแล้วก็ไม่ดีจริงแล้วก็ founder หรือผู้ก่อตั้งเนี่ยไม่มี ศักยภาพเพียงพอเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะดึงเอาเขาเรียกว่า partner ต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันmoomallนี้ได้นะคะ ค่ะพี่นิตยาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ ได้ออกไปขายค่ะอะไรไหมคะวันนี้ค่ะจ้าคนนี้พี่นิตยาก็ขยันมากๆเลยค่ะคนนี้นะคะ FC ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะในกาบเชิงนะคะลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะเป็นคนขยันมากๆเลยคนนี้นะคะ ก็หากสนใจนะคะก็ เข้ามาในแอปพลิเคชัน moomall มันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะบางทีมีสินค้าที่ถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะที่สำคัญพอเราสั่งจากแอปพลิเคชัน moomall เนี่ยเท่ากับว่าเราได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะ เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยนะคะเป็นสินค้าของไทยนะคะจะได้มีพลังขับเคลื่อนทำสิ่งที่ดีๆเงินทอง ต่างๆจะได้ไหลเวียนเข้ามานะคะที่ เมืองไทยเรานะคะที่ประเทศไทยนะคะเงินจะได้ไม่ไหลออกนอกประเทศเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ สำคัญมากๆตรงที่ว่า แอป moomall เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันของคนไทยก็เลยอยากจะให้ผู้ประกอบการเจ้าของแบรนด์คุณอุไรสวัสดีค่ะยินดีมากๆนะคะคุณอุไรนะคะจำกันได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรนะคะก็ขอ ทุกคนนะคะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะเอาสินค้าเนี่ยค่ะมาวางโฆษณาวางขายในแอป moomall ของเราได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่คิดค่าบริการไม่เสียค่าบริการอะไรนะคะบอกเลยประชาสัมพันธ์บอกต่อกันมาเยอะๆนะคะโหลดแอปเยอะๆนะคะแอปนี้เป็นของคนไทยนะคะคือ สินค้าก็มีมากมายนะคะแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆหรือว่าถ้าทุกคนเนี่ยสนใจอยากมีผลิตภัณฑ์ดีๆก็แวะเข้าไปหาได้เรายัง ซื้อกินซื้อใช้เราได้ช่วย นอกจากเราได้ช่วยผู้ประกอบการแล้วนะเรายังได้มีส่วนลดกลับมาคืนนะคะส่วนลดเป็นเขาเรียกว่า cashback นะคะ cashback คำว่าแพลตฟอร์ม e-commerce เหมือน มันอยู่ e-commerce ก็คือโซเชียลเนาะโซเชียลก็คือ โซเชียล เหมือนที่เรา อยู่เล่น Facebook เล่น Line เล่นอะไรเนี่ยค่ะ นะคะ แต่ก่อนค่าการตลาดเนาะค่าการตลาดต่างๆเนี่ยเราก็จะเสียไปนะคะเสียไป ให้กับสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแต่ตอนนี้moomall ดึงค่าการตลาดมาให้กับผู้บริโภคนะคะหลักๆเลยคือ เมื่อเรามาอยู่ในแอปพลิเคชัน moomall เรามาซื้อกินซื้อใช้ใน แพลตฟอร์ม moomall เนี่ยเราก็จะได้ค่าการตลาดนะคะเป็นค่าตอบแทนนะคะให้เรานะคะทุกตัวเลยนะคะทุกตัวแล้วเรายังสามารถที่จะแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆเราหรือคนที่เรารู้จักนะคะไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคนทั่วไปเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะ บอกได้แล้วmoomall เนี่ย ก็จะตอบโจทย์ ของเราอีกกรณีหนึ่งก็คือ บ้านนะคะอยู่บ้านเฉยๆนะคะในยุคโควิด แล้วมองหารายได้มองหางานทำสำหรับเยาวชนหรือคน ไม่จำกัด อายุนะคะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย moomall ตอบโจทย์มากที่สุด นะคะ moomall ตอบโจทย์มากที่สุดเราสามารถที่มาแชร์ช่วยผู้ประกอบการเราก็จะได้ค่าการตลาดกลับมาคืนเพื่อนๆ นะคะเราจะมีค่าการตลาดแล้วเราไม่ต้องไปเหนื่อย นะคะเราไม่ต้องไปเหนื่อย ทำอยู่คนเดียวหรือว่าไม่ต้องไปเหนื่อยโฆษณาหรืออะไรเรามีตัวช่วยเรามีเครื่องมือช่วยเยอะแยะเลยค่ะถ้าไม่เป็น มีโค้ชมีห้องเรียนรู้สอนนะคะมีห้องเรียนรู้เนี่ยพร้อมที่จะสอนคือจับมือทำเลยนะคะห้องเรียนรู้เป็นห้องออนไลน์เราก็ไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันรถเสียเวลานะคะตื่นเช้ามาสะดวกตามเวลา10 โมงอย่างเงี้ยห้องชีวิตอิสระ ห้องชีวิตอิสระมีโค้ชนะคะมีโค้ชผู้นำโค้ช เพื่อนๆที่เขาเป็นแล้วนะคะแล้วเขาก็พร้อมใจกันมาแชร์แล้วแบ่งปันนะคะมาแชร์แบ่งปันแล้วก็สอนเราให้เราอะทำเป็น ไม่ว่าการใช้แอปเนี่ยบางคนบอกว่าจะทำยังไงใช้ไม่เป็นใช่ไหมคะใช้แอปไม่เป็นอย่างเงี้ยนะคะบอกเลยเป็นเรื่องที่เราสามารถฝึกได้ฝึกครั้งเดียวบอกกันครั้งเดียวเป็นเลยนะคะเป็นเลยพอเป็นแล้วเราก็สามารถที่จะทำ moomall ได้เลยแล้วเราก็อิสระเลยทีนี้นะคะอิสระเราก็อยู่บ้านเราก็ทำเราก็แชร์ เราอ่ะเป็นเจ้าของห้างเลยค่ะ นะ เราเข้ามาอยู่น่ะสินค้าที่อยู่ในแอป moomall ถ้าเราเป็นสมาชิกแล้วนะคะโดยการเป็น pacer หรือสมาชิก โดยการเป็น pacer หรือสมาชิกกับ moomall นะคะเราก็จะเป็นเจ้าของ เสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน moomall นะยิ่งถ้าเราไปทำ sale page ของตัวแต่ละตัวเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเป็นเจ้าของสินค้าเลยนะโดยที่เราไม่ต้องสต็อกของนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกของแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะเกี่ยวกับ การที่เราจะ จำหน่ายหรือเป็นผู้จำหน่ายเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นคนแนะนำสินค้าที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะเข้าไปแชร์นะคะเข้าไปแชร์ในกลุ่ม ขายสินค้าโดยที่ไม่ต้องสต็อกของนะคะเป็นกลุ่มของแจ๋วเองนะคะเป็นกลุ่มของแจ๋วเองเนี่ยก็เข้าไป แชร์บอกต่อสินค้าได้นะคะเข้าไป แอดนะคะเข้าไปเข้ากลุ่มได้นะคะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มรีวิวการ ที่เที่ยวนะที่เราเคยเที่ยวหรือที่ที่เราอยากไปเที่ยวค่ะเที่ยวทริปเที่ยวอะไรนะจะมีกลุ่มนะ เมื่อกี้กลุ่มที่1แล้วต่อไปกลุ่มที่2อ่ะกลุ่มหลักๆนะคะก็คือ moomall นะคะจะอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน moomall ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของบริษัทของกลุ่มเนื้อหาเรื่องราวต่างๆก็จะเป็นกลุ่ม moomallชีวิตที่ดีของผู้มีส่วนร่วม คำว่า moomall ชีวิตที่ดีของผู้มีส่วนร่วมเนี่ยความหมายมันอยู่ในตัวเลยนะคะความหมายของชีวิตที่ดีของผู้มีส่วนร่วม moomall เนี่ยคือมันเป็นความหมาย ที่เรา คือ เนี่ยคือถ้าเราไปร่วมคือเราก็จะมีชีวิตที่ดีเนี่ยความหมายตรงตัวเลย พอเอาผงซักฟอกเอสพัทให้หน่อย เราก็จะมี เขาเรียกว่า เป็นผู้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้รับ สิ่งที่ดีๆกลับมานะคะสิ่งที่ดีๆกลับมานะคะ เนี่ย เพื่อนๆ ก็เข้ากลุ่มได้นะคะก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆทุกคนเข้าไปในกลุ่ม moomall ชีวิตที่ดีของผู้มีส่วนร่วมได้เลยนะคะก็ ไปเข้ากลุ่มกันนะคะก็ไปอัปเดตเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับmoomallนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง3กลุ่ม 3-4 กลุ่มแล้วนะเพื่อนๆนะคะฝากกลุ่มด้วยนะคะฝากกลุ่มด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปแชร์นะคะ สามารถเข้าไปแชร์เรื่องราวอะไรก็ได้ค่ะไปช่วย ไปกันแชร์กันอะไรในกลุ่มพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะแล้ว สำหรับ ตัวเจ้าเองนะคะตอนนี้นะ พอเข้ามาอยู่ในmoomallนะคะ ก็ เป็นอะไรที่มันมีความสุขสิ่งที่เราได้ก็คือความสบายใจนะคะสนุกสนานมีอีกกลุ่มนึง อีกกลุ่มนึงเนี่ยพอพูดถึงสนุกสนานร่าเริงและเบิกบานก็เลยตั้งกลุ่มนี้ให้มันสนุกเนาะมันไม่มีเรื่องอะไรที่เราจะเครียดเลยนะคะเราก็จะมีความสุขสนุกสนานกับการที่เรามาอยู่ในครอบครัวmoomallนะคะ ที่เราอยู่ในครอบครัว moomall ตรงนี้นะคะ แล้ว ส่วนมากแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะอยากรู้เรื่องอะไรในเกี่ยวกับแอปพลิเคชันmoomallนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทักเจ้ามาได้โดยตรงนะเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะพูดได้ไม่หมดนะคะอาจจะพูดได้ไม่หมดนะคะเพราะว่า มันมีรายละเอียดหรืออะไรเงี้ยค่ะที่ น่าศึกษามากๆนะคะเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะคะหากเพื่อนๆยังไม่เข้าใจนะคะก็ทักเจ้ามาโดยตรงเลยก็ได้นะคะก็ทักทายกันมานะคะเราก็พร้อมจะให้คำแนะนำแล้วให้ความรู้นะคะส่วนตอนนี้จะเป็นทั้งผู้บริโภคที่ได้ส่วนลดกลับมาคืนแล้วก็เป็นคนที่ แนะนำนะคะเลือกที่จะเป็นผู้บริโภคเลือกผู้แนะนำแล้วก็เลือกเป็นผู้ประกอบการนะคะ ผู้ประกอบการก็คือเอาร้านเราเข้านะคะเอาร้านสนั่นไอทีนะคะอยู่ในแอปพลิเคชัน moomall นะคะเพื่อนๆมาซื้อกิน ใช้บริการเนี่ยสแกนจ่ายนะคะก็จะมีแต้มสะสมให้นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นแบรนด์นะคะที่วางอยู่ใน moomall ก็คือแบรนด์ S Plus ตัวนี้นะคะแบรนด์ผงซักฟอก S Plus นะคะผงซักฟอก S Plus เนี่ยมีกลิ่นเฉพาะตัวที่เป็นกลิ่นน้ำหอมฝรั่งเศส นะคะแล้วก็เราสามารถ ซองนี้ค่ะ ปริมาณ800กรัมนะคะ800กรัมเนี่ย เราสามารถมีส่วนผสมนะคะส่วนผสมหรือว่าคุณสมบัติเกี่ยวกับการ ปรับผ้านุ่มฆ่าเชื้อโรค น้ำยาซักผ้าสีผ้าขาวอยู่ในตัว นะคะ ทุกอย่างนะคะครบจบในซองนี้ซองเดียว นะคะแล้วก็ประหยัดตรงที่ว่า ใช้ครึ่งช้อน ซักผ้าผ้าก็สะอาด นะคะซักผ้าสะอาดเสร็จแล้วแช่ผ้าผ้าไม่มีกลิ่นเหม็น ผ้าไม่มีกลิ่นเหม็นไม่ยิ่งตากผ้าหน้าฝนอย่างนี้นะคะผ้าจะไม่เหม็นนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วที่สำคัญ เนี่ยตัวนี้นะคะเอามา ขายในแอปพลิเคชัน moomall เนี่ยมีส่วนลดแล้วก็มีแต้มสะสมด้วยนะคะ มีส่วนลดแล้วก็แต้มสะสมก็อยากฝากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น เข้าไปดูในแอปพลิเคชัน moomall แล้วเขียนว่าร้านสนั่นไอทีนะคะร้านสนั่นไอทีเนี่ย นะคะก็จะมีสินค้า 3 4 4 อย่าง 5 อย่าง นะคะ 4 5 อย่าง ให้กับเพื่อนๆนะคะได้ช็อป ได้ช็อปใช้ แชร์นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเที่ยงครึ่งนะคะโจก็คงจะไป นะคะไปดูไลฟ์ของบริษัท นะคะไปดูไลฟ์ของบริษัทกันว่าวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เจ้าใช้อยู่ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีมากๆนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะคะไป ดูแล้วก็ศึกษาดูว่าเนี่ย นอกจากเรามาช็อปมาอะไรแล้วเราสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเขาทำยังไงเอาสินค้ามาวางในแอปยังไงได้นะคะก็ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะขอเชิญชวนเลยโหลดแอปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะหรือว่า ถ้าจังหวะอะไรหรือว่าจะคิดถึงนะคะอยากเข้ามาไลฟ์ใหม่ก็อาจจะแวบเข้ามาทักทายอีกนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ